การขายอาวุธให้ได้มากที่สุดจะต้องเกิดความขัดแย้งให้ได้มากที่สุด หลักเหล่านี้เกิดขึ้นในซีเรียเกิดขึ้นในอิรักเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานและล่าสุดเกิดขึ้นใน ยูเครน และมีความพยายามที่จะเกิดขึ้นในไต้หวันอีกอย่างไรก็ตามกลยุทธ์เหล่านี้จะยุติลง จะเบาลงหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งกำลังตกต่ำรวมทั้งอัตราเงินเฟ้อที่กำลังสูงขึ้น ดีขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมา ถ่ายรายการในรถบ้านกันนะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศตอนนี้ นะครับคงเป็นประเด็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียสหรัฐอเมริกา และก็จีนและกำลังลาม ไปถึงขั้นอินเดียเลยทีเดียว EU ก็เร่ง นะชาติ สมาชิก ถกซื้อกระสุนร่วม นะครับหลังยูเครนเรียกร้องต้องการอาวุธเพิ่ม รอยเตอร์รายงานว่า EU เร่งเร้าชาติสมาชิกจัดหา วิธีซื้อกระสุนเพื่อส่งให้กับยูเครน หลังเคียฟเตือนกองกำลังของตนต้องการอาวุธเพิ่มอย่างเร่งด่วน ในขณะที่อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจิมมี่คาร์เตอร์ ตัดสินใจที่จะ ไปใช้วาระสุดท้ายที่บ้าน อดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์แห่งสหรัฐอเมริกาตัดสินใจปฏิเสธการแทรกแซงทางการแพทย์ และขอรับการรักษาตัวแบบประคับประคองที่บ้านเพื่อใช้เวลาที่เหลืออยู่กับครอบครัวศูนย์คาร์เตอร์ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรของคาร์เตอร์ตั้งอยู่ ระบุถ้อยแถลงนะครับว่าคาร์เตอร์วัย 98 ปี มีชีวิตยืนยาวยิ่งกว่าอดีตประธานาธิบดีคนใดๆในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา โดยดำรงตำแหน่ง ทำเนียบขาวตั้งแต่เดือนมกราคมปี 1977 จนถึงมกราคม 1981 นะครับเขาบอกว่าท่านได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากครอบครัวและทีมแพทย์ ครอบครัวของคาร์เตอร์ใกล้ขอประเด็นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับและรู้สึกซาบซึ้งในความห่วงใยจากหลายๆคน ที่ยังคงนับถือท่านศูนย์คาร์เตอร์ก็มีการแถลงการและระบุเช่นนั้น ในขณะที่โสมแดงนะครับโอความสำเร็จในการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล หลังขู่ตอบโต้เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาในการจะทำการซ้อมรบ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสำนักข่าว KCNA นะครับระบุ ขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือทดสอบแบบกระทันหันซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ 7 สัปดาห์ หลังเกิดขึ้นนะครับจากกรณี โสมแดงขู่ตอบโต้ขั้นเด็ดขาดในการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือขีปนาวุธ ข้ามทวีปฮาวาซอง 15 นะครับซึ่งพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความไว้วางใจในการป้องปราม ด้วยนิวเคลียร์อันทรงพลังของเกาหลีเหนือ ในขณะที่ตึงเครียดอย่างต่อเนื่องฮะน้องสาวคิมจองอึน นะครับก็ขู่จะเปลี่ยนมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นสนามซ้อมรบ เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธทิ้งตัวอีก2ลูกไปตกนอกชายฝั่งตะวันออกนะครับขณะที่น้องสาวผู้นำโสมแดงออกมาขู่ว่าเปียงยางจะเปลี่ยนมหาสมุทรแปซิฟิก กลายเป็นสนามซ้อมรบ ยิงขีปนาวุธ ทันที ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นะครับ ทั้งเตือนทั้งขู่จีนบอกว่าจีนจะส่งอาวุธช่วยเหลือรัสเซียถล่มยูเครน วิกฤตนะครับบอลลูนสอดแนมชัก จะซาล่าสุดสหรัฐอเมริกา นะครับ จัดแจงยื่นข้อหาใหม่ให้กับจีนโดยแอนโทนี เคมบริงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาออกให้สัมภาษณ์กับสื่อสหรัฐอเมริกาว่าจีนกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะส่งอาวุธและกระสุนไปยังรัสเซีย ในขณะที่สงครามที่มอสโกเป็นฝ่ายรุกรานยูเครนดำเนินการใกล้ มา1 ปีเต็ม นะครับ หวังอี้กรรมการการเมืองแห่งกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและผู้อำนวยการกรรมการนะครับการงานด้านกิจการการต่างประเทศส่วนกลางของจีนกล่าวกับบรรดาผู้นำในเวทีโลกนะครับเกี่ยวกับการความมั่นคงนะครับเรื่องของที่มิวนิกนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจีนกำลังจะร่างข้อเสนอสันติภาพ เพื่อยุติสงครามครั้งนี้ทว่า จุดยืนดังกล่าวดูจะขัดแย้งกับสิ่งที่สหรัฐอ้างว่าข่าวกรองมา รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกายืนยันว่ามีบริษัทจีนหลายแห่ง มอบสนับสนุนไม่ใช่อาวุธแก่ รัสเซีย เคมบริงระบุว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับหวังอี้ในการประชุมความมั่นคงที่มิวนิกเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่จีนจะต้องเผชิญหากมีการส่งอาวุธเครื่องกระสุนพร้อมการช่วยเหลือที่อาจจะไปนำไปสู่การเข่นฆ่าชีวิตผู้คนนะครับ ให้แก่มอสโกนะครับซึ่งก็เป็นข้อกล่าวหาที่ด่ากันไปมานะครับแล้วก็จนถึงขณะนี้จีนต้องการให้เกิดความสงบแต่สหรัฐอเมริกายังไม่ กระแสต้านปักกิ่งลุกฮือในสหรัฐอเมริการัฐเท็กซัสนะครับรัฐเวอร์จิเนียเล็งบังคับใช้กฎหมายห้ามชาวจีน ซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ภายในสหรัฐอเมริกานำร่อง 11 รัฐให้เดินตาม สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยอีกครั้งเมื่ออเมริกันกำลังหันมาเดินนโยบายความพยายามกีดกัน ห้ามประชาชน หรือรัฐที่มาจากต่างประเทศนะครับไม่เป็นมิตรกับอเมริกันต้องห้ามซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ภายในรัฐเท็กซัสและรัฐเวอร์จิเนียและอีก 11 รัฐกำลังเดินตามท่ามกลางมรสุมบอลลูนสอดแนมจากปักกิ่งที่ ล้ำน่านฟ้าเข้าไปเขตมิดเวสต์นะครับของสหรัฐอเมริกาเป็นเชื้อเพลิง นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ น่าสนใจฮะปรากฏว่าตาลิบันเตรียมที่จะเปลี่ยน ฐานทัพต่างชาติเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ รัฐบาลของตาลีบันของอัฟกานิสถานจะเปลี่ยนนะครับฐานทัพต่างชาติเดิมฮะซึ่งสหรัฐเข้าไปทำการครอบครองเนี่ยให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้ว ในขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรีย ปรากฏว่ายอดผู้เสียชีวิตทะลุ 4.6 หมื่นราย นะครับที่เหลือ คาดว่าอาจจะถูกฝังทั้งเป็น เหยื่อแผ่นดินไหวพุ่ง 4.6 หมื่นศพขณะที่ทางตุรกีประกาศยุติ ปฏิบัติการค้นหาแล้วยกเว้นใน2จังหวัดหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวผ่านมา2สัปดาห์แต่คาดว่ายังมีคนถูกฝังทั้งเป็นอีกจำนวนมาก นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดน้ำท่วมแล้วก็โคลนถล่ม นะครับที่บราซิลมีคนเสียชีวิตตอนนี้36ศพ ฝนพายุถล่มเซาเปาโลของบราซิลส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมดินถล่มมีผู้เสียชีวิต36ศพผู้ว่าการ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใน5เมืองตามแนวชายฝั่ง นะครับในขณะที่ เหตุยิงขบวนพาเหรดในสหรัฐอเมริกากราดยิงเกิดขึ้นนะมีคนได้รับบาดเจ็บอีก5ราย เกิดเหตุยิงกันในขบวนพาเหรดนะครับแบล็กคัสในรัฐ นิวออร์ลีนนะครับรัฐลุยเซียนาของสหรัฐอเมริกา นะครับส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ก็อย่างน้อย5คนในขณะที่เครื่องบินเล็กตกลงไปในปล่องภูเขาไฟในฟิลิปปินส์นะครับยังไม่ทราบชะตากรรมคนขับ และก็เครื่องบิน ศูนย์กู้ภัยฟิลิปปินส์นะครับเร่งทำการค้นหาเครื่องบินเล็ก พร้อมคนบนเครื่องบินอีก4ชีวิตที่สูญหายระหว่างมุ่งหน้าไปยังกรุงมะนิลา คาดประสบเหตุตกบนบริเวณปล่องภูเขาไฟ ซึ่งยังคงมีการเคลื่อนไหวปะทุอยู่นะครับในขณะที่โลงศพยุคโรมันถูกค้นพบในฉนวนกาซา ฉนวนกาซาเป็นพื้นที่อาณาเขตเพียง360ตารางกิโลเมตร โดยทาง ตะวันตกเฉียงใต้ติดกับอียิปต์ทางเหนือและทางตะวันออกติดกับอิสราเอลปัจจุบันฉนวนกาซาอยู่ในการปกครองของกลุ่มฮามาสแต่ก็มีการเจอ หลุมศพ นะครับโรมันโบราณ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ อินเดียฮะ จอร์จ โซรอสพ่อมดทางการเงินวิพากษ์วิจารณ์อินเดียนะครับหลังจากอินเดีย มีการส่ง เจ้าที่สรรพากรเข้าไปทำการตรวจสอบ สำนักข่าว BBC ซึ่งเป็นสำนักข่าวของอังกฤษ ที่นำเสนอ ข่าวนะครับเกี่ยวข้องกับการจลาจลนะครับการสลายการชุมนุมกลุ่มมุสลิม เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานะครับปลุกกระแสการต่อต้านนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรี จึงเป็นที่มาครับ ของ นเรนทราโมดีออกคำสั่งให้สรรพากรบุกเข้าทำการตรวจสอบ นะครับสำนักข่าว BBC ของอังกฤษ ติดต่อกัน นะครับเป็นเวลา 3 วัน จอร์จ โซรอสก็กล่าวหา ว่านเรนทราโมดีเนี่ย นะเป็นเผด็จการไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย ทำให้อินเดียก็เกิดความไม่พอใจตอบโต้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาเหตุหลักๆนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ ว่าการที่มีการปลุกกระแสการต่อต้านเกิดขึ้น เพราะว่าอินเดียนั้นกำลังจะย้ายไปอยู่ฝ่ายซ้าย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน นะครับการใช้สื่ออย่างสำนักข่าว BBC นะนำเสนอเรื่องนี้แล้วก็ บีบ นะครับอินเดียจึงเป็นเรื่องปกติฮะตะวันตกเนี่ยจะใช้หลักแบ่งแยกและปกครองนะครับใช้คนภายในประเทศนั้นรบกันเองสู้กันเอง นะครับทำให้ง่ายต่อการดำเนินการโดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือและใช้ยุคปัจจุบันเรียกว่า New Media เป็นเครื่องมือนั่นเอง แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะการประชุมที่ มิวนิกส์ เป็นการประชุมด้านความมั่นคง ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา ที่ฟาดไปยังรัสเซียและคราวนี้มาเล่นงานจีน นะครับทำให้ทั้ง3ประเทศเกิดความขัดแย้งขยายวงกว้างมากขึ้น จีนบอกว่าเขามีความพยายามที่จะให้เกิดการเจรจาสันติภาพขึ้น แต่สหรัฐอเมริกานั้นไม่ สหรัฐอเมริกาก็ขู่กลับว่าจีนเนี่ยกำลังจะมีการส่งอาวุธไปให้รัสเซีย เพื่อทำการสนับสนุนมากขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่ส่งอาวุธ ไปให้กับยูเครนเนี่ย นะฮะแล้วก็ใช้สู้รบกับรัสเซียเนี่ยกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกาเป็นตัวนำ และร่วมกับฝั่งสหภาพยุโรปล่าสุดก็จะระดมพลส่งกระสุนไปเพิ่ม ก่อนหน้านั้นก็มีการส่งรถถังไปเพิ่มและจะพยายามส่งเครื่องบินขับไล่ไปเพิ่ม ให้การสนับสนุนยูเครนแต่ห้าม จีน ส่งไปเด็ดขาดจีนส่งไปก็จะโดนมาตรการโน่นนี่นั่นแต่ ก่อนหน้านั้น สหรัฐอเมริกานะครับโจมตีบอลลูนนะครับซึ่งเป็นบอลลูนตรวจสภาวะอากาศของจีน นะครับแล้วก็สอยลงมา แล้วก็กล่าวหาจีนว่าเข้าทำการสอดแนมและให้ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปยิงบอลลูนที่ตรวจสอบสภาวะอากาศทั้งหมด ของจีนด้วย นะครับ ทำให้ตอนนี้ความขัดแย้งกำลังบานปลายอย่างไรก็ตาม นะครับในเอเชียตอนนี้ก็ระทึกมากขึ้นสหรัฐอเมริกามายุ นะฮะ เกาหลีใต้ ซ้อมรบ บริเวณพื้นที่ของเอเชียเกาหลีเหนือจึงยิงขีปนาวุธฮาซอง15เนี่ยนะฮะ เป็นขีปนาวุธพิสัยไกล ข้ามทวีปเนี่ย เพื่อที่จะข่มขู่อย่างไรก็ตามเกมของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์สงครามอาวุธ สงครามอาวุธมีเป้าหมายเพื่อขายอาวุธให้ได้มากที่สุด นะครับการขายอาวุธให้ได้มากที่สุดจะต้องเกิดความขัดแย้งให้ได้มากที่สุด หลักเหล่านี้เกิดขึ้นในซีเรียเกิดขึ้นในอิรักเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานและล่าสุดเกิดขึ้นใน ยูเครน และมีความพยายามที่จะเกิดขึ้นในไต้หวันอีกอย่างไรก็ตามกลยุทธ์เหล่านี้จะยุติลง จะเบาลงหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งกำลังตกต่ำรวมทั้งอัตราเงินเฟ้อที่กำลังสูงขึ้น ดีขึ้นนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินที่นักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน